สวัสดีครับเพื่อนๆพอดีว่าผมไปเจอหนังโฆษณาตัวใหม่ของพัมคินนะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อเร็วๆนี้เองคือโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมก็เคยใช้เครื่องมือของพัมคินอยู่นะครับก็คือหน้ากากเชื่อมอัตโนมัติต้องบอกเลยนะครับว่าใช้งานดีถูกใจมากๆนะครับกับตัวหน้ากากนี้นะครับช่วยป้องกันความร้อนจากแสงเชื่อมนะครับเข้าหน้าของเราได้ดีนะครับผมใช้มาตั้งแต่สร้างบ้านใหม่ๆนะครับนอกจากหน้ากากเชื่อมอัตโนมัติแล้วพัมคินยังเป็นแบรนด์เครื่องมือช่างแบรนด์ไทยหนึ่งเดียวที่มีขายแล้วมากกว่า 25 ประเทศทั่วโลกและยังก่อตั้งมานานกว่า 35 ปี มีสินค้าจัดจำหน่ายที่หลากหลายมากกว่า 6,000 รายการ เช่น กลุ่มอุตสาหกรรมงานไม้ อุตสาหกรรมงานเหล็ก อุตสาหกรรมงานก่อสร้าง อุตสาหกรรมงานสวน เครื่องมือ hand tool อุปกรณ์เสริมเครื่องมือช่าง และอื่นๆ อีกมากมาย สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับ พัมคินเขาก็เพียบพร้อมทั้งแบบออนไลน์และก็ออฟไลน์สำหรับแบบออฟไลน์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างโฮมมาร์ทโฮมเซ็นเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศ หรือตัวแทนจำหน่าย และยังมี Pumpkin Corner มากกว่า 70 จุดทั่วประเทศ โดยทั้งนี้นะครับพัมคินเขายังมีเป้าหมายในการเพิ่ม Pumpkin Corner ถึง 350 จุดทั่วประเทศภายในปี 2570 นี้สำหรับช่องทางออนไลน์ก็มี Facebook TikTok LINE Lazada และ Shopee ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูหนังโฆษณาพร้อมกันกับผมเลยนะครับ ไปดูกันครับครับมาดูกันครับ
สว่านไร้สายยี่ห้อไหนดีวะ ต้องคงนกสิพี่
ของนอกด้วยนะครับ
Very good.
Very good
ไหวแล้ว นี่ของเจ๊อะถูก
หัวหลุดเลย
เดี๋ยวลดให้พี่ พัมคิน
เปิดมาก็เหมือนจะเหน็บของนอกเลยนะครับว่าคุณภาพดีแต่แพงนะครับแต่ว่าของถูกนะครับเพื่อนๆอันนี้คือจากประสบการณ์เลยนะครับถูกและดีนะครับไม่มีนะครับเพื่อนๆคุณภาพกับราคาก็ต้องสมเหตุสมผลกันนะครับของถูกและดีไม่มีจริงนะครับเพื่อนๆมาดูกันต่อนะครับ
พี่ทนอึดคุ้ม
ยังไง
นะครับ
แน่จริงก็สาธิตให้ดูดิ
เรามาดูกันครับว่าสาธิตอะไร
ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้ม แบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น
โอ้ยี่ห้อไหนก็เหมือนกันแล้ว
ไม่เหมือนเพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบ
ใช่ครับยี่ห้อไหนก็เหมือนกัน
Integrate Chip
อ๋อ
แล้วไง
ทำหน้าที่ส่งสัญญาณระหว่างแบตเตอรี่และตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นการจ่ายกำลังไฟการควบคุมประจุไฟฟ้าออกคำสั่งควบคุมการทำงานควบคู่ไปกับการเช็คอุณหภูมิของเซลล์แบตเตอรี่ทำให้อายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ
อันนี้ก็จะชูเรื่องแบตนะครับ
มาตรฐาน
มีมอก
มีมอกด้วยนะครับตัวนี้
ฝ่ายวิจัยพัฒนา
มียืนกันเต็มห้องเนี่ย
ขายที่ไหนมั่ง
มีขายแล้วกว่า 25 ประเทศทั่วโลก
รับประกันน่ะ
2 ปี
ถ้า
เคลมเร็ว
เอา
ซ่อมไว สบายใจ มี SMS แจ้งเตือน
ชามเขียว
คว่ำเช้า น้ำลายยายไหลย้อย
เฮ้ยทำไมรู้ใจอ่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอันนี้ถ้าเกิดใครรู้นะครับหรือว่าเข้าใจมุกนี้นะครับถือว่าไม่เด็กแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับเพื่อนๆนะครับมาโหมดซึ้งแล้วนะครับตอนนี้กำลังซึ้ง
เพราะเครื่องมือช่างก็คือเครื่องทำมาหากิน ถ้าพี่ใช้ของไม่มีคุณภาพงานเสร็จช้า
ใช่ครับ ทำมาหากิน
ลูกค้าก็ด่า หมุนเงินไม่ทัน ก็ไม่มีจ่ายให้ลูกน้อง ขาดทุนขึ้นมา เมียก็ด่าซ้ำ เราเลยอยากให้พี่
อันหลังนี่ใช่เลยครับเมียด่าซ้ำ
สบายใจที่สุด เรื่องเครื่องมือช่าง เราอยากให้พี่ได้ของดี คุ้มค่า คุ้มราคา เชื่อเรานะพี่
เอาตกใจ
เชื่อเถอะครับ เพราะเราทำมากว่า 35 ปี ด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการ พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
ครับเพื่อนๆก็จบไปนะครับสำหรับหนังโฆษณาตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปของพัมคินนะครับก็รู้สึกว่าแปลกดีนะครับไม่เคยเห็นแบรนด์เครื่องมือช่างนะครับทำหนังโฆษณาแบบแนวนี้มาก่อนนะครับเพื่อนๆในโฆษณานะครับพัมคินยังสื่อให้เห็นว่าไม่ได้ขายเครื่องมือช่างเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ยังขายเครื่องมือทำมาหากินและความคุ้มค่าเพื่อให้ช่างได้ทำกำไรได้มากที่สุดนะครับและทั้งนี้นะครับพัมคินเขายังมีระบบติดตามสินค้างานซ่อมนะครับเพื่อแจ้งเตือนสถานะต่างๆให้ลูกค้าได้รู้นะครับตรงนี้ผมดูว่าพัมคินมีความใส่ใจกับบริการหลังการขายดีมากเลยนะครับซึ่งในหนังโฆษณาพัมคินยังพูดถึงแบตเตอรี่ P20 ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ระบบอัจฉริยะ Integrated Chip ซึ่งจะทำหน้าที่ส่งสัญญาณระหว่างแบตเตอรี่และตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นการจ่ายกำลังไฟการควบคุมประจุไฟฟ้าออกคำสั่งควบคุมการทำงานควบคู่กับการเช็คอุณหภูมิของเซลล์แบตเตอรี่ทำให้อายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพสามารถใช้งานร่วมกับเครื่องมือต่างๆได้มากกว่า300รายการยังไม่พอนะครับเพื่อนๆทางพัมคินยังมีแคมเปญแจกหนักจัดเต็มปี2มาให้เพื่อนๆได้รุ้นกันนะครับลุ้นโชคทุกเดือนกับ Honda Lead 125 มูลค่า 62,000 บาทจำนวน 7 รางวัลจี้ทองพัมคินมูลค่า 5,500 บาทอีก 23 รางวัลและรางวัลอื่นๆอีกมากมายลุ้นโชคใหญ่สิ้นปีกับรถกระบะ Ford Ranger Wildtrak 4x4 มูลค่า 1,314,000 บาท 1 รางวัลนะครับเพื่อนๆเพียงเราซื้อสินค้าจากแบรนด์พัมคินสินค้ากลุ่มที่ 1 เครื่องมือที่ลงทะเบียนรับประกันได้นะครับเราจะได้รับ 2 สิทธิ์ในการจับรางวัลนะครับผมส่วนกลุ่มที่2นะครับเป็นสินค้าที่นอกเหนือจากการรับประกันนะครับมูลค่า300 บาทขึ้นไปต่อ1ใบเสร็จเราจะได้1สิทธิ์ในการลุ้นรับจับรางวัลนะครับวิธีลงทะเบียนก็ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆเพียงเพื่อนๆ add LINE ไปที่ @pumpkin2 แล้วก็ลงทะเบียนตามขั้นตอนได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลต่างๆกับทางพัมคินแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับกำหนดการจับรางวัลนะครับครั้งที่1นะครับวันที่30มิถุนาครั้งที่2วันที่30กรกฎาคมครั้งที่3วันที่30สิงหาครั้งที่4 30กันยาครั้งที่5 30ตุลาครั้งที่6 30พฤศจิกาและรางวัลใหญ่ครั้งที่7 27ธันวาอย่าลืมนะครับเพื่อนๆไปอุดหนุนพัมคินแล้วร่วมรุ้นร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกหนักจัดเต็มปี2ของพัมคินนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับผมและอย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ